สวัสดีครับ ผมนาย Nonthaphat Sanegurai เป็นผู้บรรยายหัวข้อ ความสุขจากการฟังเพลง ก่อนที่เราจะเริ่มเข้ารายการเนี่ย ผมมีคำถามแล้วก็มีการเกริ่นเล็กๆน้อยๆก่อนเข้ารายการก่อนนะ โอเค ความสุขหรือสุข ตามพจนานุกรม รัฐบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้นิยามความสุขไว้ว่า คือความสบายกาย ความสบายใจ หรือความรู้สึกประเภทหนึ่ง ที่มีหลากหลายระดับ ตั้งแต่สบายใจเล็กน้อย ปานกลาง จนถึงมากที่สุด แล้วก็คำถามที่ผมจะถามพวกคุณก็คือ พวกคุณน่ะ เคยฟังเพลงกันหรือเปล่า แล้วชอบฟังเพลงแนวไหนกัน โอเค ถ้าส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมเคยฟังเพลงแน่นอน ผมชอบฟังเพลงที่เป็นแนวเพลงแนวเก่าๆ ตั้งแต่ปี เอ่อ เก้าสิบ ลงไปเดี๋ยวผมค่อนข้างชอบมากๆ แต่ถ้าปี สองพัน ขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ โอเค ถ้างั้นเนี่ย เรามาเริ่มเข้าหัวข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ สร้างความสุขจากการฟังเพลง เอาล่ะทุกคน หัวข้อแรกเนี่ย สร้างความสุขจากการฟังเพลง นอกจากการฟังเพลงเนี่ย จะทำให้เรารู้สึกสนุกสนานแล้ว หรือว่ารู้สึกพึงพอใจ การฟังเพลงก็มีประโยชน์ต่อจิตใจของเราในรูปแบบอื่นๆอีกด้วยนะ อย่างเช่น การฟังเพลงเนี่ย ก็มีอิทธิพลต่อความคิด ความรู้สึก หรือพฤติกรรมของเรา อย่าไม่ต้องสงสัยเท่าไหร่หรอก โอเค ผมจะยกตัวอย่างให้กันแล้วกัน อย่างสมมติว่าคุณฟังเพลงรัก หรือว่าฟังเพลงที่มีความโรแมนติกเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าคุณมีความรัก รู้สึกโรแมนติกซะเหลือเกิน แล้วก็อบอุ่นหัวใจอีกด้วย หรือว่าคุณฟังเพลงเศร้า คุณก็จะรู้สึกว่าเสียใจ หรือว่าอกหัก อะไรทำนองนี้แหละครับ โอเค การเล่นดนตรีเนี่ย หรือว่าการฟังเพลง ก็มีประโยชน์ต่อจิตใจของเรา ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และเพิ่มพลังงานให้แก่เราอีกด้วยนะ แถมมันยังขจัดความเจ็บปวด ซึ่งเป็นการที่จะบำบัดวิธีที่ทำให้เราเนี่ยส่งเสริมความสุข และก็สภาวะทางอารมณ์ และสุขภาวะทางจิตที่ดีขึ้นอีกด้วย หัวข้อที่สอง การฟังเพลงช่วยทำให้อารมณ์ของเราดีขึ้น การฟังเพลงเป็นสิ่งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และการตื่นตัว ในการศึกษาหนึ่งมีผู้เข้าร่วมให้คะแนนว่าดนตรีนั้นสามารถช่วยให้พวกเขามีอารมณ์ที่ดีขึ้น และทำให้พวกเขามีการตระหนักรู้ในตัวเองมากขึ้นอีกด้วย จากการศึกษาในปี สองพันสิบสาม ของเฟรนเกลสันและเชลดอน ก็พบว่าการฟังเพลงในทางที่บวก ก็จะทำให้เรามีประสิทธิภาพที่ทำให้อารมณ์ของเรานั้นดีขึ้น และประกอบกับการที่ตนเองมีความตั้งใจที่อยากให้มีอารมณ์ที่ดีขึ้นอีกด้วย หรือว่าถ้าหากคุณกำลังเครียดอยู่ หรือว่าคุณรู้สึกกำลังกังวลในบางอย่าง ผมไม่ค่อยแนะนำให้คุณเนี่ยให้ฟังเพลงในทางที่ลบสักเท่าไหร่ นอกจากจะทำให้คุณเครียดยิ่งกว่าเดิม มันยังทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะทำให้คุณต้องจิตตกลงไปด้วย แน่นอนผมแนะนำให้ฟังเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องของความที่มีจิตใจที่ดี หรือเพลงในทางที่ดีหรือบวก ก็เพลงที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีได้ หรือว่าแนวเพลงเนี่ยก็จะเป็นประเภทของเพลงคลาสสิก หรือเพลงแจ๊ส อะไรประมาณนั้นนะครับ เอาล่ะ ถ้างั้นเนี่ยเราไปหัวข้อถัดไปกันดีกว่า หัวข้อที่สาม การฟังเพลงเป็นประโยชน์ต่อสมอง เอาล่ะทุกคน ผมว่าไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา หรือคนที่เราทำงานอยู่เนี่ย ก็มักจะมีความสุข หรือว่ารู้สึกมีความอยากที่จะฟังเพลงในขณะที่เรียนหรือทำงานอยู่ แต่ว่านั่นน่ะ เป็นความคิดที่ดีหรือเปล่า เพราะบางคนเนี่ยก็อยากฟังเพลงโปรดในขณะเรียนหนังสือ หรือว่ากำลังทำงานอยู่ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มความจำ แต่ว่าในขณะบางคนเนี่ยก็ยังแย้งว่ามันเป็นการรบกวนสมาธิของเราในการทำงานและการเรียนอีกด้วย แต่ว่าจากการวิจัยเนี่ยชี้ให้เห็นว่าการฟังเพลงเนี่ยหรือการฟังเพลงให้ความเพลิดเพลิน ก็ทำให้รู้สึกว่าเรามีสมาธิได้ ซึ่งในการศึกษาชิ้นหนึ่งเนี่ยนักเรียนที่ไร้เดียงสาทางดนตรีก็จะเรียนรู้ได้ดีขึ้นเมื่อฟังเพลงเชิงบวก อาจจะเป็นเพราะว่าเพลงเหล่านี้นั้นกระตุ้นอารมณ์และความรู้สึกเชิงบวกขึ้นมาโดยที่ไม่รบกวนการสร้างความทรงจำ แต่ว่านะครับ อย่างไรก็ตาม นักเรียนที่การฟังเพลงมักจะทำข้อสอบการเรียนรู้ได้ดีขึ้นเมื่อฟังเพลงที่เป็นกลาง อาจจะเป็นเพราะว่าการฟังเพลงเนี่ยรบกวนสมาธิได้น้อยกว่า และเพิกเฉยได้ง่ายกว่า เมื่อคุณพบว่าตัวเองกำลังถูกดึงดูดจากความสนใจทางด้านเสียงเสียงเพลง คุณอาจจะดีกว่าการเรียนรู้ในที่เงียบๆหรือว่าเปิดเพลงกลางๆอยู่เบื้องหลัง หัวข้อสุดท้าย การฟังเพลงเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ เอาล่ะ หัวข้อสุดท้าย การฟังเพลงเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ โอเค หัวข้อใหญ่นี้เนี่ยจะมีหัวข้อย่อยอื่นๆอีกมา ก็เยอะแยะเลยล่ะ ผมจะค่อยๆเรียงไปทีละหัวข้อกันละกัน โอเค มาที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่า หัวข้อที่หนึ่งเนี่ยคลายความกังวลของผู้ป่วยในขณะผ่าตัด แน่นอนว่าการฟังเพลงเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างผ่อนคลาย ถูกไหมล่ะครับ แต่ทางการแพทย์เนี่ยการฟังเพลงก็มีส่วนช่วยในการผ่อนคลายผู้ป่วย และลดความกังวลในขณะผ่าตัดได้ โดยเฉพาะเพลงคลาสสิก ซึ่งมันสามารถผ่อนคลายได้ดีมากๆเลยล่ะ ซึ่งเมื่อเทียบกับยานอนหลับที่มีปริมาตรถึง สิบ มิลลิกรัม หัวข้อที่สอง คลายความกังวล เมื่อฟังเพลง หกสิบถึงแปดสิบ บีทแล้วเนี่ย เป็นเวลา สามสิบ นาที ผู้ป่วยเรื้อรังที่มีอาการหอบกำเริบ ก็จะสามารถลดคลายความกังวล และอัตราการเต้นของหัวใจได้ดีกว่า เมื่อเทียบกับการบำบัด อี เอ็ม อาร์ หัวข้อที่สาม อารมณ์ดีขึ้น อารมณ์ดีนั้นเป็นผลทำให้การทำงานต่างๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีหลักฐานการวิจัยมากกว่าถึงสองทศวรรษ ว่าดนตรีเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อารมณ์ของเรานั้นดียิ่งขึ้น หัวข้อที่สี่ ปลอบโยนเด็กร้องไห้ มีการเปิดเพลงให้กับเด็กทารกที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ สามสิบสอง ถึง สี่สิบ สัปดาห์ พักฟื้นผลลัพธ์ก็คือ ระยะเวลาการร้องไห้ของเด็กนั้นลดลง อัตราการเต้นหัวใจ อัตราการหายใจ ค่าความอิ่มตัวออกซิเจนในเลือด หรือแม้กระทั่งการขยายผังหลอดเลือดแดง ก็ดีขึ้นอีกด้วย หัวข้อที่ห้า แม่ครรภ์เครียดน้อยลง การฟังเพลงนั้นเนี่ย ก็ทำให้คุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่มีความเครียดน้อยลง และคุณแม่ที่เครียดในระหว่างตั้งครรภ์นั้นเนี่ย ก็มีแนวโน้มจะได้คลอดบุตรเป็นโรคหอบหืดถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัวข้อสุดท้าย ลดความตึงเครียด การฟังเพลงก็ช่วยลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ และการปรับปรุงการเคลื่อนไหวของร่างกาย ให้มีประสาทสัมพันธ์กับร่างกายให้ดีขึ้นอีกด้วย โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับหัวข้อเรื่องความสุขจากการฟังเพลง ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ถามว่าข้อมูลผิดพลาดประการใด หรือว่ามีข้อมูลตกหล่น ผมพูดติดขัดอย่างไร ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้ล่างคลิปได้เลย ส่วนการอ้างอิงผมจะแปะเอาไว้ตรงทางด้านซ้ายบนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับผู้ชมนะครับ ขอบคุณครับ